ไม่เอาแล้วขนม
คนผมอยู่ที่ร้าน J&P ข้าวต้ม2 บาทนะครับ ผมจะบอกว่าผมผ่านทีไรคนเต็มแน่นร้านตลอด
เรา
วันนี้เลยลองแวะมาทานกันไปเดี๋ยวไปดูนะมีอะไรทานกันบ้าง
ลอง ลองอะไรที่เราไม่เคยกินไง ทำไข่เจียว
นี่ตอนนี้เรากำลังดูเมนูกันอยู่
เออเอาไข่ดอกขจรน้ำมันหอยดีกว่าผัก
มันคืออะไร
หนึ่งอย่างไปเลย ดอกขจร เอาข้าวนี่หนึ่งโถเนาะ
โถหนึ่ง สรุปตอนนี้ได้4 อย่างเนาะมีอะไรบ้างเนี่ย
มีกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบกะเพรา
หมูกรอบกะเพราอันเดียวกัน
เออหมูกรอบกะเพราไข่เจียวต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็แขนงหมูกรอบแล้วก็เอ็นหอยผัดฉ่าแค่นี้เองสามสี่อย่าง
ไข่เจียว สี่อย่างสี่อย่างลองดู
โอเค อ่ะ อันเนี้ย
ลองอันนี้อะไร
แขนงหมูกรอบ
ขนมหมูกรอบ เป็นไงบ้าง
รสชาติโอเค
นี่มาลองนะมาลอง
อันนี้เขา คลุกพริกใส่หน่อยๆมีรสชาติเผ็ดนิด
ถือว่าโอ้ใช้ได้นะได้นะลองอันนี้ลองอันนี้
ๆอืม
อันนี้คะน้าหมูกรอบ คะน้าอะไรวะ
อืม
กะเพราหมูกรอบ
หนูว่าลิ้นจระเข้นะลุง กินอะไรก็กินได้หมด อืม
ผ่านไหมผ่านไหม
ไม่ได้
โอเค
หมูกรอบ ทอดดี
นี่ อะไรนะไข่เจียวใส่อะไรนะ
ไข่ต้นอ่อนดอกทานตะวัน
ลองดูเป็นไง
ว่าหนูให้ลุงชิมมั่ง
อันนี้ไข่เจียวใส่ ทานตะวันเหรอ
ต้นอ่อนดอกทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวัน ไปลองอย่างนี้ก่อนเลย
อือฮึ
อร่อย มันเหมือนอะไรนะ ถั่วงอกเนาะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวลองขอข้าวแหนงหน่อยครับ
อืม เป็นผักแต่ไม่จืดมีรสชาติเผ็ดปลายลิ้นนิดๆลองดู
ต้องเต็มปากเต็มคำแบบนี้เลยนะ
อือฮึ
เป็นผัดแบบบ้านๆนะผัดทั่วไปแต่อร่อยอร่อยรสชาติอร่อย นี่กะเพราหมูกรอบ ไปครับ หมูกรอบอร่อยหมูกรอบ โอเค มาแล้วอันนี้อะไรเอ่ย
ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน
ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนเขาจะทอดก่อนเห็นไหม แล้วก็เอาราดด้วยเครื่องแกงฉู่ฉี่
ลอง
เขาให้เยอะ
ลองให้ไหมนะจ๊อด
ใช่ใช่
อืม
มาเป็นตัวงั้นเลยเหรอ
อือหือ
เนี่ยเหรอ
ใช่ ปลาเนื้ออ่อนอ่ะส่วนเนี้ยเนี่ย ทานได้เลย
อืม
มา ส่วนเนี้ยทานได้เลย
นี่เป็นส่วนไหนเนี่ย
หางเขาทอดกรอบแล้วกินได้เลย
อืม
ไง
อร่อย
อืม
กรอบอ่ะ
ใช่
ทอดก่อนเหรอ
ใช่
ทอดก่อนแล้วก็มาผัด
ใช่
อืมเฮ้ยอร่อยอร่อย
อืม
เครื่องแกงเขาก็หอม ใครจะตามมาตามมาได้เลยนะร้านเขาอยู่ถนนก2นะเลยแยกวงเวียนสุนทรภู่มานิดเดียว ร้าน J&P ข้าวต้ม2 บาท เปิด6 โมงเย็นเอ้ยเปิด4 โมงเย็นปิดตี 1นะ แล้วก็สามารถโทรสั่งได้นะ 094-571-6854 โทรสอบถามได้วันไหนเปิดวันไหนปิดนะเขามี มาตามมาได้อร่อยใช้ได้ครับราคาไม่แพงด้วย
ข้าวต้ม2 บาทแล้วนะจอร์จ
ข้าวต้มแค่2 บาท
แล้วข้าวสวยอ่ะ
ไม่ได้บอก สรุปนะครับผมสั่งมา4 อย่างนะ ขนง หมูกรอบโอเค คะน้าไอ้นี่กะเพราหมูกรอบโอเค ไข่เจียวใส่ อะไรนะ
ต้นอ่อน
ต้น
ต้นอ่อนดอกทานตะวัน
โอเค แต่แนะนำเลยนี่ ปลาเนื้ออ่อน ฉู่ฉี่ เขาเอามาทอดก่อนเนาะแล้วก็ทอดกรอบนะอร่อยมาก ไอ้สามอย่างนี้ไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยแต่อันเนี้ยอร่อยมาก ใครมาร้านนี้ J&P ลองสั่งดู อร่อยมากจริงๆ